สวัสดีครับผมหมอดูสัจธรรม 95 จิตสัมผัสนะครับวันนี้เรามาจะให้แนวทางฮานอยนะครับผมวันที่ 4 นะครับ 4 และ 5 นะครับ เดือนกรกฎาคม 2565 นะครับวันที่ 4 และวันที่ 5 นะครับ เผื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับ หวยหุ้นหวยลาวหวย ดาวโจนนะครับเผื่อเอาท่านเป็นแนวทางนะครับ <coughs> เราจะเริ่มทำการ เชิญครูบาอาจารย์ก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของโลกบรมครูปู่ฤาษี108ปู่นาคราชทุกสายกษัตริย์นะครับ นะมามีมามหาราภาอิติพุทธสะสุวรรณังวาชละตังวามณีวาพีทังวา ทานังวาอัตทังวาปัตทังวาเอหิเอหิอคัจฉยะอิติเมมานะมามิหังนะโมพุทธายะมามะมามะขอให้ตัวเลขจงปรากฏในไพ่ ยิปซีชุดนี้นะครับเพื่อเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับผม เราจะจับให้ <coughs> ทำการจับให้นะครับ3ชุดนะครับ วันที่ 4 และที่ 5 กรกฎาคมนี้นะครับเผื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับผม นะครับ ใบที่ 1 นะครับผม นะครับ ใบที่ 1 ได้ 2 4 นะครับ เลข 2 4 นะครับ 2 4 นะครับผม นะครับ จะมีใครเรื่องเหมือนผมไหมอ่ะใบนี้นะครับผม ชุดต่อไปคือเลข57นะครับ57นะครับ เลขต่อไปนะครับ เลข8นะครับเลข8อาจจะเป็นเลขวิ่งก็ได้นะครับมีตัวเดียวนะครับเป็นเลข8นะครับเราจะแยกไปก่อนนะครับผม ถ้ามีเลขเราจะจับให้ครับ44นะครับเลข44นะครับผม44เนาะ เลขต่อไปคือ40นะครับ40นะครับ40นะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับ22นะครับเลขเบิ้ลนะครับ22นะครับผม ชุดที่2นะครับ21นะครับเลข21นะครับ21นะครับ ชุดต่อไปได้เลขอะไรครับ47นะครับ47นะครับ47นะครับ ใบที่3นะครับได้61นะครับ61เนาะ61นะครับผม เลขชุดต่อไปเลขอะไรดีครับ เลขที่ออก67นะครับ67จะมาหรือเปล่านะครับเอาไปลุ้นนะครับเสียงดวงเสียงโชคเสียง นะครับ <coughs> หวยหุ้นหวย ฮานอยนะครับหวยดาวโจรก็ได้นะครับ นี่ครับเลข15นะครับเลข15นะ ครบแล้วนะครับ ชุดที่2 5ใบนะครับ ต่อไปเราจะเลือก ชุดที่3นะครับใบนี้นะครับนี่เพเยอะมาครับใบที่3นะครับ ได้37นะครับ สิงโตนะครับ37นะ ไปที่2นะครับได้50นะครับ50จะมาหรือเปล่า นะครับ ชุดต่อไปเลือก ไปที่4นะครับเราได้แล้วครับเลขวิ่งคือ4กับ8นะครับ แล้วก็จับคู่กันเลยครับ48นะครับ48หรือ4นะครับหรือ40 80ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับเราได้แล้วนะครับ ไปเราก็เลขอีกชุดนึงครับ36นะครับเลข36นะครับ36จะมาไหมครับ36นะ ใบสุดท้ายนะครับใบสุดท้ายเลขอะไรดี52นะครับเลข52นะครับเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับในวันที่4และที่5นะครับ ชุดแรกเรานะครับเราชุดแรกก่อนนะครับ ชุดเลขเราได้เลข2 4 5 7 4 4แล้วก็40นะครับ ส่วนชุดที่2นะครับ ชุดที่2เราได้เลขนะครับ2 1 4 7 6 1แล้วก็6 7แล้วก็15นะครับชุดที่2นะครับ ส่วนชุดที่3นะครับเผื่อท่านจะเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับผม ชุดที่3ได้เลขอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ชุดที่3นะครับชุดที่3ได้เลข5 3 7นะครับ3 7 5 0 8 8 0หรือ8หรือ48นะครับหรือ40ก็ได้นะครับหรือ36นะครับแล้วก็35นะครับไอ้25นะครับ โทษทีนะ25นะครับ ก็เอานำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับไม่ทัน ท่านก็แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมเนาะ เพื่อท่านจะได้เอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับ ในวันที่4และวันที่5นะครับไว้เป็นแนวทางนะครับ ฮานอย นะครับผม ครับเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ วันที่ 4 และวันที่ 5 นะครับผม นะครับหาก ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หมอดูสัจธรรม 95 จิตสัมผัสด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดชาติ สวัสดีครับ